I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
สาธุครับขอบคุณทั้งยี่สิบกว่าท่านเด้อตอนนี้ ฮะ ถ่ายรูปบ่ ถ่ายรูปถ่ายรูป เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไล่สดแล้วก็ไปอันนั้นเอาอะไรอยู่ หนูไปอัน ขอบคุณทั้งสามสิบเอ็ดท่านโอ้สามสิบกว่าท่านแล้วบัดนี้ <laughs> อ่ากำลังรับชม ฮะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไล่สดมันมันกอบได้ มันกอบปีได้ เดี๋ยวได้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค ขอบคุณทั้งสี่สิบสามท่านนะคะสี่สิบห้าท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟัง เพจแม่ชีผ้าไหมนุสลาเผื่อแผ่ สี่สิบสี่สี่สิบห้านะคะ พระอาจารย์ไปยืนหันเด้อ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ เอาคนละฟังก็ได้ เอาคนละมุม เอาหนึ่งสองสาม โอ้แม่คือว่าได้เขากล้องจักอัน กำลังถือไล่สดอยู่สี่สิบกว่าคนเขามึง สี่สิบหกคน
นกยุงขาว
สี่สิบหกคน
เบิ่งนกยุงขาว
ป้า
นกยุงเผือกนะ
ใช่เนาะ
นั่นนกยุงเผือก
ป้า
นกยุงเผือก
สี่สิบเจ็ดคน
นะนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> ขอบคุณทั้งเกือบห้าสิบท่านนะคะที่เข้ามาชม สาธุค่ะขอบคุณทั้งห้าสิบสองท่านนะคะ ห้าสิบสี่ท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ห้าสิบสี่ท่านล่ะ ซับให้ซี่นะซี่ไปถ่ายรูปน้องคน ห้าสิบห้าท่าน
ได้ได้ได้
พ่อพามาไหม
มามา
เขาเขามา
บ่เดี๋ยวนี้ลาตี โอ้เกือบหกสิบท่านละกำลังรับชม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
<laughs> โอ้ ห้าสิบเกือบหกสิบคนเหรอ
ไปยางนะพี่ไป เจดีเพิ่นไป
ความงามที่แท้จริงคืองามที่จิตใจ
พี่บ้างพี่บ้างพี่ เดินทางยาง
ธรรมะ สิ่งใดทำให้ใจของเรารวมได้หรือเพียง จะกระตุ้นอยู่ได้ ให้เข้าใจว่าธรรมะนั้นถูกกับนิสัยเราหลวงปู่อ่อน ทำความดีอยู่คนเดียวไม่มีใครเห็นมันก็ยังดีอยู่นั่นเอง เวลาไม่ยอม ให้เราย้อนกลับไปอดีตแต่เวลานั้นยอมให้เราเริ่มต้นใหม่เสมอสาธุ ขอบคุณทั้งหกสิบหกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติติดตามรับฟัง แม่ชี <laughs> อ่า ฮะ ได้มีโอกาส อ่าในภาคคุณแม่ โอ้ค่ะคุณแม่ เดี๋ยว ยอดไม้อ่อนโยนยอดคนอ่อนน้อม อิจฉา โรกสุวิส ความอยาก ละ ได้ยากในโลก อิทธิพลกำลังรับชม สุดยอดไปมาแล้วครับ บรรยากาศพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำไปเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากกดคนละหนึ่งไลค์ คนแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ มั่งมีเพราะประหยัด อัตคัดเพราะฟุ่มเฟือยถูกบัณฑิตนินทาดีกว่าถูกคนพาลยกย่อง บางครั้งคนเราควรพูดในสิ่งที่คนอื่นอยากจะฟัง ไม่ใช่พูดในสิ่งที่เราอยากจะพูด ขยันให้เหงื่อออกทางขุมขนดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจนจนน้ำล้นออกทางตา พระประยอม กันระยาโน พี่น้องเมืองต้นไม้ ปาดบรรยากาศวัดป่าอีหลีพี่น้อง อ่า โอ้ดีคักดีคักลมลื่นดีเนาะพี่น้องเนาะ มีต้นอันนี้พร้อมเนี่ย เนี่ย แม่ชีก็ดีใจได้มีส่วนหนึ่งที่พาพี่น้องได้มาชมธรรมธรรมชาติเนาะค่ะ ท่านพระอาจารย์เดชณรงค์ศรีทาวงศ์ท่านพระอาจารย์พิสุทธิ์ชื่นตาท่านพระมหาคำตันที่ไตยาโนหลวงพี่บ่อแล้วก็แม่ชี พร้อมกับแม่แม่ทีมงานสารพัน แต่ที่ทำเสียงทองประมาณห้าชีวิตเนาะค่ะเต็มรถพอดี อืมเต็มรถพอดี เดินทางมานี่วัดที่สองนะคะวัดแรกอยู่ที่วัด กุดน้องกุดประดุก น้องประดุก นี่วัดที่สองนะคะ คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก ฆ่าความโกรธได้อยู่เป็นสุข ผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตายความชั่วไม่ทำให้เสียเลยดีกว่า ไม่ทำเสียเลยดีกว่า สาธุ โอ้ลมเย็นดีพี่น้อง แม่ชีฟ้ามาเบิ่งบรรยากาศ ไปบ่ทันหมู่เพิ่นดอกแต่ว่ากะ แต่อย่าฝาก ไว้กับโชคชะตาที่มองไม่เห็น แค่ยืนในจุดที่มีความสุขมากก็พอ ถ้ารู้จักให้เปิดใจถ้าอยากชนะให้พยายาม ถ้าอยากทุกข์ให้ยึดติดถ้าอยากสุขให้ปล่อยวาง มันแน่ มันแน่อยู่ตรงไหนกันเล่ามันแน่อยู่ตรงที่ไม่แน่ มันเป็นอยู่อย่างนั้นเอง สาธุ สาธุโอ้ไม่ชี้ไปประท่านเพิ่น เอาเด้อ ฝากกดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องผู้ละแชร์ เพื่ออ่านธรรมะมานำทาง <laughs> อ่าอันนี้คือสิแม่น เจดีย์หรือแม่นหยังเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน อ่า ขอบคุณทั้งหกสิบกว่าท่านนะคะที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ว่างหันไปอำเภอหนำยืนเนาะค่ะมันนี่มาพิบูลมังสาหารเราสิไปอำเภอ โขงเจียมต่อเนาะค่ะ โอ้กุฏิเจ้าอาวาสคลังสงฆ์กุฏิภิกษุสงฆ์ ถวายสังฆทาน โอ้วัดพระลมเย็นอีหลีพี่น้อง วัดพระลมเย็น ปลูกกล้วยไม้ ขอบคุณผู้เข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
ไม่ไม่ครับ
วัดดอนธาตุตำบลไทรมนอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบล
เรียกกุฏิเพิ่น
ค่ะ
อยู่สมัยก่อน
โอ้นี่อยู่สมัยก่อน กุฏิเพิ่นเนาะค่ะ
อยู่นี่
ไม่ใช่
ไทยตรงนี้นะ ไม่ใช่เอาของมาไทย
อ่ะเว้ากับญาติโยมเนี่ย
นี่แหละศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลาย สถานที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่เสากันตสีโลหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ครูบาอาจารย์สายปฏิบัติมีลูกศิษย์ลูกหาทั่ว ทั่วทั้งประเทศ
ไม่
ไม่ว่าจะ หลายประเทศ ญาติโยมหลายคนเคารพนับถือคือกุฏิ
ถือขาเนี่ย
กุฏิหลวงปู่
แม่แม่ที่มาไหว้ก่อนไปยุ่งมา
ไหว้มาไหว้นะ
มาไหว้
เอาคือไว้เราโทรศัพท์เอาไว้บ้าง
มาไหว้ก่อนโทรศัพท์ก็ได้ไหว้ก่อน
พ่อพาจะมาจับให้เนี่ย
รับไปใต้ไปเจ้า ไปหา
มาแม่ก็มา
เอาไปเลยคุณแม่เอาไปเลย
เขียนซื้อเขียนซื้อต้ม
อืม
เป็นเกาะนั่น
กราบขออภัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้ ถ่ายภาพบริเวณสถานที่นี้ ขอคุณแม่พ่อแม่ครูอาจารย์จง โปรดอภัยให้แก่กับผมด้วย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไหนใช่
ครับ สถานที่เดินจงกรม